ประชาชนใต้อำนาจทุน ฉันขอเริ่มต้นจากการเล่าเรื่องของลุงข้างบ้านคนหนึ่ง ไม่ใช่คนที่คุณคิดนะคะ เป็นอีกคนหนึ่ง ฉันขอเรียกลุงคนนี้ว่าลุงใช้ค่ะ ลุงใช้เกิดเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ลุงใช้แกก็เกิดในบ้านที่ยากจนมาก บ้านแกเนี่ยฝาบ้านยังไม่มีเลย แต่ก็ยังดีที่พ่อแม่ของลุงใช้เห็นความสำคัญของการศึกษา ก็เลยส่งเสียให้ลุงใช้เนี่ยได้เรียนจนจบป สี่ นะคะ เมื่อจบป สี่ แล้วเนี่ย แกก็ด้วยความยากจน แกก็ต้องออกไปหางานทำ งานแรกที่ลุงใช้ได้ ก็คือเป็นร้านขายยาในตัวอำเภอนะคะ นึกออกไหมร้านขายยาที่ขายทั้งยาจีนยาไทย แกเข้าไปครั้งแรกได้เป็นเด็กเทกระโถน ก็คือทำหน้าที่ปัดกวาดเช็ดถู แล้วก็เทกระโถนของร้านขายยา แต่ด้วยความที่ลุงใช้เนี่ยจำคำที่แม่เคยสอนไว้ว่าหนักเอาเบาสู้เรียนรู้ทุกอย่าง ตกเย็นทุกคืนลุงใช้ก็จะนั่งท่องชื่อยาทั้งยาไทยยาจีนยาฝรั่งยานอก คุณนึกภาพออกไว้ในร้านขายยาจีนมันก็จะมีเอ่อเป็นตู้เป็นบล็อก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 เต็มผนังไปหมดเลย แล้วตามตู้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีป้ายเขียนนะว่ายาอะไรเป็นยาอะไร แกก็ต้องนั่งท่องว่ายานี้รักษาโรคนี้ยานี้รักษาโรคนี้ แล้วคนจบป สี่ คุณนึกออกไหมบางครั้งเจอยานอกเป็นภาษาอังกฤษ ก็จำไม่ได้ก็ต้องค่อยๆท่องไปค่อยๆท่องไป จนวันหนึ่งแกก็ได้โชว์ความสามารถของแกให้กับเจ้าของร้านขายยาได้ดูว่าแกเนี่ยสามารถท่องได้จำได้จ่ายยาได้ ก็ได้เลื่อนชั้นจากเด็กเทกระโถนมาเป็นคนจ่ายยา และแกก็จ่ายยาเก่งมาก ทุกคนในอำเภอถ้ามาร้านนี้ก็จะเรียกหาหมอใช้หมอใช้นะคะ เพราะว่าจ่ายยาดีจ่ายยาเก่งกินแล้วหาย แต่ว่าแกก็เริ่มรู้แล้วว่าชีวิตแกเนี่ยคงไม่จบที่นี่ แกมีความฝันอยากที่จะเป็นเซลล์ขายยา ก็เลยออกเดินทางจากอำเภอเล็กๆในต่างจังหวัดเข้ามาอยู่ในกรุงเทพมหานคร เพื่อสมัครงานในบริษัทยาชื่อดังแห่งหนึ่ง ตอนที่สัมภาษณ์งานก็สัมภาษณ์งานกันเรียบร้อย ลุงลุงใช้ก็ตอบได้ทุกอย่าง สอบสัมภาษณ์ผ่านเรียบร้อย คำหนึ่งที่หัวหน้างานพูดก็คือว่า ลุงใช้ คุณใช้ คุณใช้วันจันทร์เริ่มงานได้เลยนะ แต่ว่าเอาวุฒิม หก มาด้วย ทำไงอ่ะ ลุงใช้จบแค่ป สี่ แกก็เลยไม่เคยกลับไปที่บริษัทยาแห่งนั้นอีกเลย แต่ก็ยังไม่ละความพยายาม ลงเรียนภาคค่ำแล้วก็ทำงานเป็นเด็กเก็บเก็บส่งของไปด้วยในบริษัทขายส่งแห่งหนึ่ง ระหว่างที่ทำงานในบริษัทขายส่งในฐานะเด็กส่งของเนี่ยแกก็ยังคงเชื่อคำที่แม่สอนว่าต้องหนักเอาเบาสู้เรียนรู้ทุกอย่างแกก็จำสินค้าทุกอย่างในโกดังได้ และเมื่อได้โชว์ความสามารถของตัวเอง ให้กับเจ้าของร้านได้เห็นเจ้าของร้านก็เลยเสนองานให้ให้ได้เป็นเซลล์อย่างที่ฝันไว้ แกก็ทำงานเป็นเซลล์ได้เป็นอย่างดีนะคะตลอดระยะเวลาแปดปีแกก็เก็บหอมรอมริบนะคะเป็นเซลล์ที่ยอดขายเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทนะคะพอเก็บหอมรอมริบได้เงินก้อนหนึ่ง แกก็มาตั้งบริษัทของตัวเองมีกิจการของตัวเองถือว่าตั้งเนื้อตั้งตัวกลายเป็นผู้ประกอบการได้ในที่สุด จากเด็กจบป สี่ ที่แม้แต่ฝาบ้านยังไม่มีกลายเป็นผู้ประกอบการที่ตั้งตัวได้ กลายเป็นชนชั้นกลางในเมืองกรุง ที่เล่านี่ไม่ได้เป็นเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจหรือว่าอะไร เรื่องเล่าธรรมดาธรรมดาแบบนี้เชื่อว่าทุกคนเคยคุยกันบนโต๊ะกินข้าวลุงใช้ก็อาจจะเป็นพ่อของคุณ เป็นเตี่ยของคุณเป็นป้าของคุณเป็นปู่ของคุณหรือว่าเป็นอากงของคุณก็เป็นได้เพราะว่าในยุคสมัยหนึ่งเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าลองจินตนาการ ว่าถ้าลุงใช้มาเกิดในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ในสังคมแบบนี้ ลุงใช้จะมีวันได้ตั้งเนื้อตั้งตัวได้หรือไม่ ลุงใช้ที่เกิดจากครอบครัวที่ยากจนจะสามารถเลื่อนชนชั้นขึ้นมาเป็นชนชั้นกลางในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองหรือไม่ ใช่ค่ะความเหลื่อมล้ำมันเป็นเรื่อง ธรรมดาที่ทุกสังคมก็มีโดยเฉพาะประเทศที่กำลังพัฒนาใช่ค่ะเป็นเรื่องที่ถูกต้อง แต่ความเหลื่อมล้ำจะถูกแก้ไม่ได้ถ้าไม่ได้ฉันทามติ จากสังคมและไม่มีแรงขับดันทางการเมืองที่มากเพียงพอเพราะเราไม่ได้กำลังสู้ อยู่กับแค่กลุ่มทุนยังมีกลุ่มอำนาจการเมืองที่ต้องการที่จะคงระบบแบบเดิมต่อไปได้ กลับมาที่เรื่องของเราค่ะ แน่นอนว่าหนึ่งชั่วอายุคนก็อาจจะไม่เพียงพอที่จะส่งต่อให้รายได้ของคุณเพิ่มขึ้นจากฐานะที่ยากจนเป็นฐานะปานกลางได้ แล้วถ้าสองชั่วอายุคนล่ะ มีพ่อแม่ของอีกหลายๆคนที่ไปไม่ถึงฝั่งฝันไม่สามารถเลื่อนชนชั้นของตัวเองได้ในชั่วอายุของตัวเอง แต่พ่อแม่ก็ได้ฝากเอาความฝันเอาความหวัง ได้ส่งผ่านไปอยู่ไปสู่ลูกของพวกเขา แล้วก็คิดว่าถ้าเขาทำไม่ได้ในรุ่นของเขาเขายังไม่ประสบความสำเร็จในรุ่นของเขาลูกของเขาต้องทำได้ดีกว่า ลูกของเขาจะต้องเจริญก้าวหน้ากว่าลูกของเขาจะต้องมีฐานะที่ดีกว่าพ่อของก่อนในรุ่นของพ่อและแม่ ตลอดเส้นทางการเดินทางทางการเมืองของดิฉันที่ไม่มีรถส่วนตัว ดิฉันได้พูดคุยกับแท็กซี่มากหน้าหลายตาแท็กซี่ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่า จะต้องส่งลูกเรียนให้จบปริญญาตรีให้ได้ ความฝันของพี่แท็กซี่ ที่จะส่งผ่านอนาคตดีๆไปให้กับลูกก็ต้องกัดฟัน ส่งทั้งรถส่งทั้งลูก แต่ณเวลานี้ ถ้าคุณเป็นเด็กที่เพิ่งจบปริญญาตรีมาได้ไม่นานในนี้มีใครเพิ่งจบปริญญาตรีมั่งคะขอดูมือหน่อย ข่าวร้ายก็คือว่าสมมุติว่าคนคุณมีเพื่อนร่วมชั้นเรียนของคุณ ทั้งหมด หนึ่งร้อยคน สิบคนในชั้นเรียนของคุณ จะตกงาน ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ และในสิบคนที่ตกงาน สองจุดห้า คนตกงานมาแล้วมากกว่าหกเดือน คนก็จะหาว่าพวกคุณน่ะเลือกงานไงล่ะก็เลยไม่มีงานทำแต่ต้องบอกว่าพวกคุณไม่ได้เลือกงานเลยค่ะ บางคนยอมรับเงินเดือน เก้าพัน บางคนยอมรับเงินเดือนหมื่นหนึ่ง จากเก้าสิบคนในชั้นเรียนของคุณที่ได้งานสามสิบหกคน ได้เงินเดือนต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ยังไม่ต้องคิดเลยว่าสี่ปีที่เล่าเรียนมาเนี่ยมันคุ้มค่าไหมยังไม่ต้องคิดเลยว่าหนี้กยศจะมีจ่ายไหมเอาแค่ว่าเอาให้พออยู่พอกินให้มันเดือนชนเดือนเนี่ยก็เหนื่อยแล้ว เพราะว่าอะไร ค่าครองชีพในเมืองใหญ่เนี่ยมันแพงแสนแพง เอาเฉพาะค่าเดินทาง ค่ารถเมล์ก็เพิ่มขึ้นทั้งเมล์ร้อนทั้งเมล์แอร์ ค่ารถไฟค่ารถไฟฟ้า ค่ารถไฟฟ้าเมืองไทยเนี่ย ติดระดับโลกนะคะ แพงติดระดับโลกนะคะ วิธีจะดูทำยังไงก็ต้องดูว่าเมื่อเทียบกับค่าครองชีพแล้วเนี่ยค่ารถไฟฟ้าเป็นยังไง สมมุติ ว่าเราไปซื้อไปตลาดในเมืองไทยซื้อไข่ไก่สิบฟองเพื่อแลกตั๋วรถไฟฟ้าหนึ่งใบ ถ้าเราไปที่ญี่ปุ่นเราซื้อไข่ไก่ที่ญี่ปุ่นแค่เจ็ดฟองเพื่อแลกตั๋ว รถไฟฟ้าหนึ่งใบ เพื่อเดินทางไปในระยะทางเท่าๆกัน คุณไปเมืองจีนคุณซื้อไข่แค่สามใบ สามฟองเพื่อที่จะเดินทาง ไปในระยะทางเท่าๆกัน ถามว่ามันไปทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ เพราะรัฐ ใจดีกับผู้ที่ได้รับสัมปทานแต่ไม่ใจดีกับผู้โดยสาร นี่ยังไม่ต้องพูดถึงว่าถ้าเกิดคุณอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย รถสาธารณะที่คุณมี อย่างเดียวที่มีคือรถสองแถว รถเมล์อาจจะมีสักหนึ่งหรือสองสาย ถามว่ารัฐมีเงินไหมรัฐมีเงินรัฐยังเพิ่งไปร่วมลงทุนกับเอกชนสร้างรถไฟฟ้าเชื่อมต่อสามสนามบินให้คนรวยเนี่ยได้เดินทางเชื่อมสนามบินได้เฉยเลยแต่ไม่มีเงินมาลงทุนในขนส่งสาธารณะให้กับเรา เอาละ จากค่าเดินทาง พอคุณเข้าเริ่มเข้าสู่วัยกลางคนเริ่มที่จะอยากที่จะปักหลักตัก ตั้งหลักปักฐานก็ต้องการซื้อบ้านถูกไหม ลำพังมนุษย์ออฟฟิศในกรุงเทพ เงินเดือนมนุษย์ออฟฟิศในกรุงเทพจะผ่อนคอนโดสักห้องหนึ่งเนี่ย ในกรุงเทพหรือว่ากรุงเทพรอบนอกเนี่ย เป็นไปไม่ได้ด้วยเงินเดือนของมนุษย์เงินเดือนเฉลี่ย แต่ถ้าแต่งงานแล้ว ก็ยังพอได้เงินเดือนสองคน เงินเดือนคนสองคนจะสามารถซื้อคอนโดห้องเล็กๆในกรุงเทพรอบนอกอย่างแถวอ่อนนุชอุดมสุขได้สักห้องหนึ่งหรือถ้าอยากได้ห้องไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนู่นต้องไปนู่น รัตนาธิเบศร์แจ้งวัฒนะ ราคาคอนโดแพงขึ้นในรอบห้าปีเกือบ แปดเปอร์เซ็นต์ แต่เงินเดือนของมนุษย์ออฟฟิศในกรุงเทพ สูงขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ที่คอนโดแพงส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่ากฎหมายอนุญาตให้คนต่างชาติสามารถมาซื้อคอนโดได้โดยซื้อขาด แต่อีกประเด็นหนึ่งที่เราผ่อนคอนโดไม่ไหวก็อาจจะเป็นเพราะดอกเบี้ยบ้าน ดอกเบี้ยบ้านเมืองไทยเฉลี่ยเฉลี่ยจะตกอยู่ประมาณ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ตลอดอายุของการผ่อนทั้งสามสิบปี ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ถามว่าแพงไหมมันก็กลางๆเมื่อเทียบกับประเทศอื่น อยู่ที่อันดับประมาณสี่สิบสองสูงไปอันดับที่สี่สิบสองจากเก้าสิบสามประเทศ แต่ถามว่ามันลดลงได้กว่านี้อีกไหม ก็ลองไปดูเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซีย ต้นทุนหนึ่งของธนาคารก็คืออัตราดอกเบี้ย นโยบายก็คือสิ่งที่แบงก์ชาติประกาศลดลดเพิ่มเพิ่มอยู่แล้วเพิ่งจะลดลงไปยี่สิบห้าสตางค์เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา อัตราดอกเบี้ยนโยบายเราอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นต้นทุน ทางการเงิน แต่ดอกเบี้ยกู้บ้านอยู่ที่ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ พอไปดูมาเลเซียดอกเบี้ยนโยบายอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ดอกเบี้ยกู้บ้านอยู่แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ คือต่ำกว่าเราอีกทั้งๆที่ต้นทุนทางการเงินของเขาสูงกว่า เราก็ได้แต่คิดว่าถ้าเมืองไทย ปลดปล่อยให้ธนาธนาคาร sector ธนาคารมีการแข่งขันกันมากขึ้นอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ไม่ว่าจะเป็นกู้บ้านหรือกู้ธุรกิจก็ควรจะต้องต่ำลงได้มากกว่านี้ พอมีบ้านแล้วก็ต้องมีค่าใช้จ่ายทั้งค่าอินเทอร์เน็ต ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าไฟฟ้าที่ผู้ท่านจ่ายอยู่ทุกวันนี้เป็นผลลัพธ์ของการให้สัมปทานกลุ่มทุนโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่เพียงไม่กี่เจ้า ให้ได้สัมปทานยาวนานไปถึง ยี่สิบห้า ปีโดยที่ไม่มีเหตุจำเป็นอะไรเลยว่าต้องให้ถึง ยี่สิบห้า ปี อัตรารับซื้อ ราคาไฟฟ้าจากพวกโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่เหล่านั้นสูงจนกระทั่งทำให้กลุ่มทุนโรงไฟฟ้าพวกนั้นสามารถแทรกตัวเข้าไปอยู่ในท็อป ห้าสิบ ของมหาเศรษฐีไทยที่จัดอันดับโดย Forbes ในรอบ สิบ ปี ก็ต้องขอขอบคุณสัมปทานดีๆที่ทำให้ชนชั้นสูง กลายเป็นชนชั้นที่สูงที่สุด แต่ถามว่า เอส เอ็ม อี ไทยถ้าอยากจะทำแบบนั้น ทำได้หรือเปล่า ถ้าคุณไม่มีเส้นสายไม่มี connection ไม่ได้สัมปทานจากรัฐคุณจะแข่งคุณจะแทรกตัวขึ้นไปอยู่ในอันดับ top ของประเทศนี้ได้หรือเปล่าโอกาสก็คือแทบจะเป็นไปไม่ได้ เพราะบริษัทขนาดใหญ่ที่คุณเห็นอยู่ทุกวันนี้ที่ติด top สิบ ก็หน้าเดียวกับเมื่อสิบปีที่แล้วหน้าเดียวกับเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว โครงสร้างเศรษฐกิจส่วนบนมันกระจุกตัวจน เอส เอ็ม อี รายเล็กรายน้อยที่อยากจะสู้เพื่อแทรกตัวขึ้นไปมันแทบเป็นไปไม่ได้ หนึ่งในสามของกำไรของบริษัทเอกชนทั้งหมด อยู่ในมือของคนเพียงแค่ห้าร้อยคนเท่านั้น เพราะฉะนั้นทุกครั้ง ที่หัวหน้าทีมเศรษฐกิจพยายามที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจให้ดีขึ้น แล้วกำไรของเอกชนเพิ่มขึ้นขอให้คุณท่องไว้ว่ามันอยู่ในมือของคนเพียงแค่ห้าร้อยคนเท่านั้น เราต้องการให้รัฐเพียงแค่สร้างกลไกกำกับดูแลให้ เอส เอ็ม อี ตัวเล็กตัวน้อยกับทุนใหญ่สามารถที่จะอยู่ในสนามแข่งขันที่เท่าเทียมคุณลองนึกภาพ สนามวิ่งแข่ง เราก็รู้แหละว่าทุนใหญ่เนี่ยเขามีเงินเขาใส่รองเท้าดีเขาวิ่งเร็วอุปกรณ์เขาพร้อม เอส เอ็ม อี ก็วิ่งลงสนามไป ตีนเปล่าก็วิ่งไป แต่ว่าในบางกรณีแม้แต่จะได้ลงเข้าไปแข่งในสนามก็ยังไม่มีโอกาสด้วยการผูกขาดต่างๆจากทั้งนโยบายจากทั้งการกำกับดูแลต่างๆที่ไม่เป็นธรรม ทำให้ เอส เอ็ม อี แทบไม่มีโอกาสเลยที่จะลงเข้าไปในสนามแข่งนั้นได้ เอาล่ะ เมื่อคุณผ่านวัยกลางคนคุณเริ่มที่จะแก่ตัวลง คุณต้องเจ็บป่วยมากขึ้นถูกไหม แน่นอนคนเล็กคนน้อยทุกคนในที่นี้มีบัตรทองหรือไม่ก็บัตรประกันสังคมที่คุณสามารถที่จะเข้าไปใช้บริการสาธารณสุขได้ แต่คุณลืมไปว่าทั้งโรงพยาบาลรัฐแล้วก็โรงพยาบาลต่างๆที่อยู่สามารถไปใช้บัตรประกันสังคมได้เนี่ยรอคิวนานมาก ต้องไปตั้งแต่ตีสี่ตีห้าหรือว่าต้องใช้เวลาทั้งวัน ระยะเวลาที่ต้องใช้ในการรอคอยมันคืออะไร มันคือรายได้ของคุณที่จะเสียไปถูกไหม ยิ่งคนหาเช้ากินค่ำการหยุดงานวันหนึ่งเนี่ยเท่ากับไม่มีกินในวันนั้นนะ ทำให้หมอเดียว ที่คนเล็กคนน้อยจะได้เจอเวลาที่เจ็บป่วยคือหมอตีที่ร้านขายยา ต้องเจ็บหนักจริงๆล้มหมอนนอนเสื่อจริงๆถึงจะได้เข้าโรงพยาบาล ประสบการณ์ของตัวดิฉันเองเคยถูกปฏิเสธจากโรงพยาบาลรัฐ เดินเข้าไปตอนสิบโมงเช้า เจ้าหน้าที่บอกว่าเต็มแล้วค่ะ ตั้งแต่สิบโมง แต่ความเจ็บป่วยบางอย่างมันก็รอไม่ได้ เราก็ต้องกระเสือกกระสนไปโรงพยาบาลเอกชน เข้าไปเจออะไรก็จะเจอจับตรวจสารพัดตั้งแต่หัวจดเท้าปวดท้องจับทำ ซี ที สแกนปวดหัวเข้าเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ โรงพยาบาลเอกชนในประเทศไทย มีกลุ่มทุนใหญ่ๆอยู่เพียงแค่สามกลุ่มเท่านั้นเอง กลุ่มที่ใหญ่ที่สุดเป็นเจ้าของโรงพยาบาลถึงสิบเก้าแห่ง ถือหุ้นโรงพยาบาลรวมกันแล้วอ่ะสี่สิบเอ็ดแห่ง กำไร กำไรในแต่ละปีสูงตัวเลขสองตัวตลอดไประยะเวลาสิบปี เพราะอะไรเขาผูกขาด เขาผูกขาดที่เราจะขายยา ขายพวกเวชภัณฑ์ต่างๆคุณลองนึกภาพดู คุณปฏิเสธได้ไหมเวลาหมอสั่งยาที่โรงพยาบาลเอกชนบอกว่าไม่เอาเดี๋ยวค่อยไปซื้อข้างนอกที่ถูกกว่า คุณปฏิเสธได้ไหมพยาบาลกำลังจะจิ้มน้ำเกลือถามราคาแล้วบอกว่าหยุดก่อนขอวิ่งไปร้านขายยาซื้อน้ำเกลือที่ถูกกว่ามาเสียบแทนได้ไหมคุณแทบจะทำแบบนั้นไม่ได้คุณปฏิเสธเลือดที่กำลังจะเข้าสู่ร่างกายของคุณเพียงเพราะว่ามันแพงกว่าโรงพยาบาลอื่นก็ไม่ได้ ไอ้การผูกขาดตรงนี้ มันทำให้ธุรกิจโรงพยาบาลเอกชนมีกำไรเกินปกติ ค่ายา ค่ายาถูก mark up หรือว่าแพงกว่าต้นทุนเป็นสิบสิบเท่า ตัวเลขเพิ่งออกมาเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายน มียาอยู่ตัวหนึ่งเขา mark ราคาไปหนึ่งร้อยยี่สิบเท่า ใช่ค่ะฟังไม่ผิดค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบเท่าต้นทุนห้าสิบสตางค์เขาขายคุณหกสิบบาท แล้วจะไม่รวยได้ยังไงคะ นั่นนะคะ ความผูกขาดมันอยู่ในชีวิตของเราทุกคน ความเหลื่อมล้ำในสังคมที่มันสูงมันก็คือการที่มีเงินเท่ากับมีโอกาสยิ่งมีเงินมากก็ยิ่งมีโอกาสสูง โอกาสที่เป็นโอกาสพื้นฐานที่ทุกคนควรจะได้อย่างเท่าเทียมเสมอหน้าก็ไม่ได้ โอกาสที่จะได้เรียนโรงเรียนดีๆจบออกมามีงานดีๆทำโอกาสที่จะได้เจ็บที่จะได้รักษาพยาบาลตัวเองในยามป่วยไข้โอกาสที่จะได้เดินทางอย่างอิสระเสรีโอกาสที่จะทำมาหากินอย่างสุจริต โอกาสเหล่านี้ รัฐไม่ได้หยิบยื่นให้ทุกคนโดยเท่าเทียม เราอยู่ในเศรษฐกิจที่มีกลุ่มทุนผูกขาดอำนาจทางเศรษฐกิจไว้และกีดกันคนเล็กคนน้อยไม่ให้เข้าสู่ตลาดไม่ให้เข้ามาแข่งขัน แถมยังอิงแอบแนบชิดสนิทกับอำนาจการเมืองอำนาจเผด็จการ เข้าไปช่วยคิดเข้าไปช่วยกำหนดนโยบายทิศทางของประเทศนี้ เพื่อที่จะสุดท้ายจะวนกลับมาเอื้อประโยชน์ให้กับตัวและพวกพ้อง รัฐบาลทำอะไร รัฐบาลไม่ได้แยแส ที่จะแก้ปัญหาสองเรื่องนี้ รัฐบาลไม่ได้เข้าไปลดอำนาจทุนผูกขาดไม่ได้ไปเข้าไปช่วยกำกับดูแลให้เกิดสนามแข่งขันที่เท่าเทียมรัฐบาลไม่ได้ให้บริการสาธารณะที่เท่าเทียมอย่างโรงเรียนโรงพยาบาลและขนส่งสาธารณะ การที่มามีรัฐแบบนี้ มันทำให้เราอยู่ไม่เป็นสุข แล้วก็ต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยน ก่อนจากไปวันนี้นะคะ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ยังไม่ได้เล่า ก็คือถึงแม้ว่าคุณจะเสียชีวิต ทุนผูกขาดก็ไม่ได้ออกไปจากชีวิตคุณ เพราะว่าถึงแม้ชีวิตหลังความตายของคุณ ก็ยังมีธุรกิจผูกขาดอยู่นั่นก็คือธุรกิจการลอยอังคาร ซึ่งเป็นหนึ่งในธุรกิจดีๆจากกองทัพไทยให้บริการโดยกองทัพเรือขอบคุณค่ะ